ฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล โอเคทุกคน คลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่อัดสดไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่ารีบลง อยากลงขี้เกียจตัดต่อว่างั้นแหละ เดี๋ยวจะลงสดๆทั้งนี้แหละ โอเคทุกคน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมขุนเขาเหมือนเดิมครับผมและวันนี้เราก็มาอยู่กับ คลิปที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี มาวาดรูปดีกว่านะทุกคน โอเค วันนี้ที่เราจะมาวาดรูปเนี่ย ขอคิดก่อนว่าจะวาดอะไรดี วันนี้อยากวาด อะไรที่มันแปลกใหม่ดี งั้นเอาเป็น อุลตร้าแมนเหมือนเดิมเนี่ย คนดูเยอะ เด็กๆเขาชอบดูอุลตร้าแมนกัน ดูอุลตร้าแมนแล้วได้ยอดวิวเยอะ กว่าทำคลิปอื่นอีก <laughs> ดูประชดคลิปตัวเองเนาะ แต่มันก็จริงอะ่ะ โอเค อันดับแรก เอ้ย เดี๋ยวทำไมเราไม่ร่างก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว ต้องร่างก่อนดิ ไม่ร่างได้ไง โอเค เป็นหัวตุ้ยๆ น่ารัก แล้วถ้าเป็นอุลตร้าแมนปกติเนี่ย มันจะดู ธรรมดาเกินไป เดี๋ยวอุลตร้าแมนตัวนี้เราจะเป็นอุลตร้าแมนที่ไม่ปกติ เพราะว่ามันจะแขนสั้นๆ หัวกลมๆ มีเท้าสองเท้า ไม่วาดเยอะฮะ เพราะว่าวาดเยอะเดี๋ยวลง detail เยอะ แล้วเดี๋ยวใช้เวลานานอีก เดี๋ยวคลิปนี้ยาว แล้ว คนดูปกติเนี่ย ถ้าให้พูดตามตรงก็คือส่วนใหญ่คนดูก็จะดูคลิปความยาว เอาเป็นความยาวที่แบบว่าคนดูเขาแบบ จะเรียกว่าไงดีแบบ ดูเราได้นานที่สุดนะ ก็น่าจะเป็นประมาณสัก 5 นาทีถึง 8 นาทีโดยประมาณ ไม่ถึง 10 นาทีหรอก 10 นาทีนี้ผมว่าบางคนนี่ก็แบบ คง กด ไปดูคลิปอื่นต่อแล้วมั้ง เพราะงั้น คลิปนี้ก็จะเร่งไวๆเลยแล้วกันนะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวเรามาวาดอุลตร้าแมนกันเลยร่างแค่นี้แหละทุกคนไม่ได้ร่างอะไรเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวร่างเยอะเดี๋ยวก็เดาออกว่าผมจะวาดอะไรต่อ ก็เป็นอุลตร้าแมนตัวแรก น่ารักงี้เลย นี่ เฮ้ย ปากต้องอยู่ตรงนี้ โอเค ดูเหมือนเอเลี่ยนนะ ดูตลกดี โอเค ได้อยู่ มาขนาดนี้แล้วน่าจะเดาออกแล้วมั้งว่าผมวาดอุลตร้าแมนที่กำลังทำอะไรอยู่ โอเค คงยังเดาไม่ออกกันแน่นอน แต่ดูไปเรื่อยๆฮะ เป็นไง พอรู้แล้วใช่ไหม ถ้ายังไม่รู้ดูต่อไป โอเค เสร็จแล้ว น่ารักใช้ได้ เห็นไหม มีแขนแล้ว มีแขนแล้ว โอเค แขนอีกข้างหนึ่งเรียบร้อย แล้วก็ใส่คีบหลังหน่อย ถ้าใส่คีบหลังนี้ก็คงรู้แหละว่าผมวาดอะไรอยู่ โอเค เรียบร้อย น่ารักใช้ได้ฮะ คงรู้แล้วใช่ไหมว่าผมวาดอุลตร้าแมนทำอะไรอยู่ อุลตร้าแมนน้อยที่กำลังใส่ชุดก็อดซิลล่าอยู่ไงล่ะ โอ้โห เดี๋ยว น่ากลัวเกินไป กรงเล็บใหญ่เกิน ลืมไป ต้องขายความน่ารักหน่อย อุลตร้าแมนตัวเนี้ย นี่ อยากเลี้ยงไว้อะ น่ารักดีว่ะ โอเค เดี๋ยวนะ ผมว่าผมต้องทำให้ layer หนึ่งนี้ จางๆลงหน่อยจะได้เห็น layer 2ได้ชัดเจน โอเค หางเติมหาง หรือเกือบลืมหางแล้ว เฮ้ย จ้าดา เสร็จแล้ว <laughs> น่ารักในสไตล์แบบอุลตร้าแมน ผมว่า เวลาที่วาดนะตอนนี้ก็คงไม่เกิน10นาทีมั้งที่วาดไปอ่ะ คงเหลือแค่ลงสีละ เราจะมาจับเวลากันดีกว่า ในหน้าจอของผมตอนนี้คือเที่ยง53ลงสีแบบรวดเร็ว ก็คงใช้เวลาสักประมาณ 5 นาทีถึง 7 นาที โดยประมาณ นะ คิดว่า โอเค มาถึงขั้นตอนการลงสีฮะ ขั้นตอนการลงสีเนี่ย โอเค ผมจะบอกทุกคนก็ได้ มีหลายคลิปมากเลยนะที่ผมได้ลงไปในช่องที่เกี่ยวกับวาดรูปสัตว์ประหลาดที่เอามารวมๆร่างกันอะแต่คือผมไม่ได้โชว์ฟังก์ชันการใช้งานของมันเนี้ยว่าใช้งานยังไงใช่ไหม ซึ่งโอเค จะมาบอกให้ละกันว่าทำยังไงแล้วแต่ละขั้นตอน ก็คือถ้าเราจะลงสีใช่ไหม ปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นถังสีเทสีใช่ไหม สำหรับมือใหม่ก็จะเทสีลงไปเลยอย่างนี้ แต่ว่า ถ้า มีภูมิฐานมีภูมิความรู้ขึ้นมาหน่อย เขาก็จะไปใช้ brush กันนะทุกคน brush เนี่ยมันเป็นพู่กันนั่นแหละ เอามาไว้ใช้สำหรับ ระบายสี เหมือนกับเรา เอาสีไม้มาระบายสีบนกระดาษเลย แต่นี่เปลี่ยนเป็นพู่กันนะทุกคน ซึ่งเราก็จะย้ายจาก layer 3ที่อยู่บนสุดเนี่ยก่อนหน้านี้อยู่บนสุดนี้มาที่ layer ก่อนหน้า layer 2เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเรา ให้ดูแล้วกันถ้าผม ลงสี ไป แบบนี้ มันก็จะทับเส้นใช่ไหมแต่ถ้าเรามาไว้ หลัง layer 2มันก็จะไม่ทับเส้น เพราะว่ามันอยู่คนละ layer กันแล้วก็ มันเป็นการเรียงลำดับของ layer ที่จะทำให้เราได้เห็นเส้น ที่เราได้ทำการตัดเส้นไว้ มันก็ไม่ทับนั่นแหละพูดง่ายๆพูดตามตรง โอเคแต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะที่แบบไม่ต้องมานั่งใช้ brush ก็คือวิธีการ คลุมหมด refer other layer to select ก็คือทำแบบนี้มันจะครอบคลุมหมดเลยแล้วก็เราก็เทสีลงไปนี่ ง่ายกว่าใช้ brush เยอะเลยหลายเท่า เนาะ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ถ้าส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็แค่ลบไป แค่นี้แหละ ง่ายๆ ไม่ได้ซับซ้อนแล้วก็อะไรที่เป็นส่วนเกินหรือส่วนขาดไปก็ เติมสักนิดหน่อยแล้วคือผมจะบอกนะทุกคนว่าผมเป็นคนร้อนง่ายมากตอนนี้เหงื่อออก ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเปิดพัดลมตรงเนี้ย เสียงมันจะเข้าไมค์ตรงนี้หรือเปล่า คงไม่เข้าไมค์มั้ง ขอหัวใหญ่กว่านี้สิเอาหัวเล็กมาทำไมระบายทั้งชาตินี้คงไม่เสร็จหรอก โอ้ โอ้ไม่นะ ก็งี้อะทุกคนมันก็จะมีปัญหาบ้างบางทีเวลาลง เพราะว่าคือมันมีช่องว่าง ระหว่างเส้นอยู่ มันเลยทำให้การลงสีเนี่ยยาก ก็ไม่เป็นไรเราก็จะเอาดินสอบางๆมาเก็บตรงนี้ สักนิดนึง เสร็จแล้วก็ ทำเหมือนเดิม โอเค ใกล้เสร็จละ เสร็จแล้ว น่ารักใช้ได้ฮะ ดูคลิปนี้เหมือนไม่มีอะไรนะกะว่าจะทำให้มันไม่มีอะไรแต่มันก็มีจริงด้วยทุกคน ทีนี้นั่งทำคลิปตัวเอง นั่งอยู่เฉยๆดีกว่า แต่ทำสักหน่อยให้มันดูมีอะไรไงทุกคน มันจะได้ดูน่าสนใจ โอเค เสร็จแล้ว สำหรับ เดี๋ยวยังไม่เสร็จเอาใหม่ ขอถอนคำพูดแป๊บนึง โอเคทุกคนเสร็จแล้วสำหรับการลงสีขั้นเบื้องต้น ว่าประมาณนี้นะกันทุกคน ที่เห็น ผมทำคลิปก่อนหน้าเนี่ยที่เกี่ยวกับเอาสัตว์ประหลาดมารวมร่างกันแล้วมันดูไปไวใช่ไหมนั่นน่ะตัดต่อนะสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้นะพี่ตัดต่อนะพี่ไม่ได้ใช้ความเร็วแสงในการวาดรูปนะ ดูก็รู้จริงๆแหละ ว่าผม ตัดต่อให้มันเร็วขึ้นเพราะว่าเอาจริงเนี่ย คลิปจริงๆเนี่ยผมวาดรูปภาพนั้นนะแต่ละภาพอะใช้เวลาแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ บางทีชั่วโมงนี้ไม่เสร็จเลย เพราะว่าคือบางทีก็แบบไปนั่งหาภาพบ้างน้องบางคนก็ request มาบ้างว่าสัตว์ประหลาดตัวนู้นตัวนี้ แบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้รู้จักไปซะหมดทุกตัวผมเลยต้องไปหาภาพมาแล้วก็มานั่งดูว่า detail มันเป็นยังไงบ้างนะ อะไรบ้างนะ แล้วก็ต้องวาดให้เหมือนด้วยนะทุกคนเอาลักษณะพิเศษของสัตว์ประหลาดตัวนั้นมาใส่ในอุลตร้าแมน ซึ่งก็ต้องใช้เวลาพิจารณาและวิเคราะห์อยู่นานเลย กว่าว่าจะคิดว่าจะเอาส่วนนี้มาใส่ตรงไหนของสัตว์ประหลาดถึงจะได้ดูเท่ คือถ้ามาคิดสดหน้างานก็ได้อยู่แหละแต่ว่า มันจะดูไม่ไป อย่างต่อเนื่องเพราะงั้นผมเลยต้องมาคิด นอก กรอบนอกเวลาทีหลัง เราก็เหลือแค่ ตรง ไหนนะ คีบหลังใช่ไหม คีบหลังนี้เดี๋ยวผมว่าผมเท ลงไปเลยดีกว่า งอเฟี้ยวมากเลยทุกคน เก็บรายละเอียดสักนิดนึง ผมไม่ได้บอกทุกผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกทุกคนคือผมเป็นคนขี้ร้อนมากเลย ตอนที่ทำคลิปอยู่ตอนเนี้ยก็ร้อนมาก กลัวว่าแบบเปิดพัดลมแล้วเสียงมันจะเข้าแล้วเสียงมันจะดังแอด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 แล้วมันจะฟังไม่รู้เรื่องอะ เสียงมันจะเข้าไมค์เนี่ยไมค์ที่อัดอยู่ตอนเนี้ย เพราะงั้นเวลาทำคลิปเนี่ยบางคลิปใช่ไหมถ้า ทุกคนเห็นว่าผมเหงื่อออกไม่ต้องแปลกใจผมเป็นคนขี้ร้อนง่ายถามว่าเปิดแอร์ไหมตอนทำคลิปก็เปิดแอร์นะเปิดแอร์ กันร้อนอ่ะเพราะว่าคือ ผมก่อนหน้านี้ผมเคยลองเปิดพัดลมแล้วก็ อัดคลิปแล้ว ปรากฏว่าเสียงพัดลมมันเข้าก็เลยเปลี่ยนเป็นเปิดแอร์ดีกว่า แต่พอเปิดแอร์มามันก็ยังร้อนอยู่ ไม่รู้ทำไมคือเป็นคนที่แบบสามารถควบคุมเหงื่อในร่างกายตัวเองได้นั่นก็แปลกดีนะ มีใครเป็นบ้างที่ขี้ร้อนอะผมว่าเป็นเยอะ หลายคนอะมีบางคนก็เป็น ผมเลยอยากจะหาวิธีแก้ว่าทำไม คนเราถึงเหงื่อออกเยอะนะแค่บางคนนะอย่างผมเนี่ยเหงื่อออกเยอะ ไม่เข้าใจว่าทำไม แล้วก็อยากหาวิธีแก้อยู่ว่าจะทำยังไงให้เหงื่อออกน้อยที่สุด ก็คืออยู่ในที่เย็นๆนั่นแหละถูกละแต่บางทีอยู่ที่เย็นๆเหงื่อก็ออกนี่ก็แปลกเหมือนกัน แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากพูดมากเลยคือ เรื่องการพูด ในคลิปของผมคือมันจะมีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบพูดติดปากมาก ไม่รู้เป็นไรชอบพูดแบบติดปากตลอดเลยคำพูดที่มันพูดว่าก็ ผมก็ พูดก็อยู่นั่นแหละคือพยายามที่จะแบบไม่อยากพูดก็นะ แต่มันก็พูดไปแล้วอะแล้วพูดไปแล้วก็ทำไงอะช่างมันเถอะ <laughs> ก็ปล่อยมันไปเลยแล้วก็พยายามจะแก้นิสัยตัวเองอยู่ที่ไม่ให้พูดคำว่าก็ในคลิปอะเพราะมันดูแบบ มันดูไม่ professional <laughs> จะพูดว่าไม่ professional ได้ไหมอะคือจะพูดว่าตัวเองเป็นมืออาชีพเหรอคงพูดไม่ได้ไม่เต็มปากหรอกคนเราไม่ใช่มืออาชีพอยู่แล้ว แล้วก็แค่ อยากทำคลิปให้ทุกคนดู เฉยๆว่าเรา เป็นสาวก Ultraman เหมือนกันนะทุกคนอะไรประมาณนี้ ว่าเราแบบเฮ้ยเราพวกเดียวกัน จับมือหน่อยเงี้ย ถามว่าทำไมไม่ลงเงา ทุกคนคงคิดในใจอยู่แล้วทำไมไม่ลงเงาก็เดี๋ยวค่อยลงแต่จะลงนิดหน่อย เพราะว่าจะให้ภาพมันดูสว่างๆไม่มืดเกินไป ใกล้เสร็จแล้วทุกคนใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ อย่าเพิ่งใจเสียไป รอดูก่อน ทั้งว่าคลิปนี้ยาวแน่แหละต่อให้ถึงแบบว่าพยายามที่จะทำให้คลิปมันดูสั้นก็จริงนะ รีบๆวาดอะ แต่คงไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไปตามอารมณ์ตัวเองไง ใครมันจะห้ามได้ถูกไหม โอเค เหลือแค่ส่วนใบหน้าของอุลตร้าแมน ใบหน้านี้ก็ทำเหมือนเดิมเลย คลุม เทสี โอ้ย ดำเกินไป สีไหนดี สีนี้ เอ้ย ดำไปอีก นี่สีไหนที่เข้ากับอุลตร้าแมนบ้างเนี่ย สีนี้อ่ะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ผมอยากรู้มากเลยอะทุกคนว่าคนที่มาดูคลิปผมเนี่ย อายุกันเท่าไหร่แล้ว คือผมจะได้รู้ว่าแบบ มีผู้ชมที่ มี อายุเท่าไหร่บ้าง คือแค่อยากรู้เฉยๆแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก ก็ถ้า ไม่อยากเปิดเผยอายุตัวเองก็ไม่เป็นไรทุกคน โอเคมันลงสีตา ยา งั้นแหละ เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดสักนิดหน่อย ลบ ส่วนที่ขาดเกิน อุ้ย จะโดน แล้วก็ ลงเงา ใช่ ลงเงา ลงเงานี่เราจะใช้เครื่องมือนี้ ลาโซ่ และนี่คือความมหัศจรรย์ของลาโซ่ คือ เราต้องอาศัยความ แม่นยำหน่อย ผมว่าผมสร้างไปอีก layer ดีกว่า โอเค จะได้ลบง่าย ทุกคนว่ามันเข้มไปไหม ที่เงาอุลตร้าแมนที่คอเนี่ย ดูเข้มไปไหม ผมว่ามันน่าจะดูเข้มไป ลองเปลี่ยนไปอันอื่นดีกว่า อันนี้ โอ้โห นี่เข้มกว่าเดิมอีก เข้มสะใจเลย โอเค ได้อยู่ เฮ้ย เส้นคมมากเลยอะทุกคน โอ้โห นี่เราก็มีสมาธิเหมือนกันนะเนี่ย น่า สุดยอด น่าต่อกันเลย ลงเงา โอ้โห perfect งี้สิถึงจะสวย โอเค เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ แต้มสีขาวที่แก้ม นี่ น่ารักมุ้งมิ้งขึ้นมาเยอะเลย ใส่ให้มันดูสว่างหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ให้มันดูกลมกลืนกัน สักเล็กน้อย โอเค เสร็จแล้ว ยังไม่จบ แต่เพียงเท่านั้น มีสีอะไรที่ใช้ได้อีก นี่สีนี้ เฮ้ย ดูแปลกๆอ่ะ ไม่เอาดีกว่า แต้มสีขาวๆไปอย่างเดียวพอ เสร็จแล้ว ใช้เวลาไป โอ้ เมื่อกี้เท่าไหร่นะเที่ยง53ใช่ไหม ตอนนี้บ่ายสาม ไม่ใช่บ่ายสามดิ <laughs> บ่ายโมงแปดนาที ถือว่าทำเวลาได้ดีฮะ โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะทุกคน ก็เดี๋ยวว่างๆ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็มาทำแบบนี้แหละ แต่ถ้าอยากทำอุลตร้าแมน อยากให้มา รีวิวอุลตร้าแมน เดี๋ยวก็ มานั่งรีวิวอุลตร้าแมนนะทุกคน ก็รอติดตามกันได้เหมือนเดิม ไปละ บ๊ายบาย เฮ้ยแล้วมันปิดยังไง <laughs> เดี๋ยว ไม่ปิดอย่างนี้ดีกว่า ดูมันแบบ ผมว่ามันดูแบบไม่ถนัดว่ะ เออก็กด stop เร็ว